ทรงอันเนี่ยทรงสติปัฏฐานทรงโลกได้ไหม อันนี้ก็ฌานนี่นี่ฌานนี่นี่ ฌานนี่นี่ ฌาน เนี่ยฌานรอบเนี่ยฌานสี่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยฌานสี่ได้เนี่ย ที่ว่างนี่นี่ที่ว่าห้าว่างนี่เนี่ย อืม เมื่อเกิดฌานสี่เขาเนี่ย ไม่ไม่ปุ๊บเนี่ย กายว่างแล้วเนี่ยรูปว่างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่างแล้วเนี่ย จิตตัวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวอาศัยพอปัจจุบันว่างแล้วมันหนีไปหาอดีตเลย
ไปเอานามรูป
อนาคตเขาสัญญามาใส่พี่
มาเป็นปัจจุบัน
อันนี้ก็ว่าบุพเพวาสญาณญาณที่หนึ่งเกิดขึ้นจากเธอเธอก็เอาสัญญาเก่ามาเขามาเขามาสัญญาใหม่ปัจจุบันมันเอาอดีต มาใส่ปัจจุบัน
อันนี้ถ้ารู้ไม่ทันก็จะไปติด
ถ้ารู้มาทั้งก็เปลี่ยนอีก
ติดสัญญา
เนี่ยเอา เมื่ออันนี้ดับไปเอา ดับไปแล้วเนี่ยใจตัวยานเกิดขึ้นแล้วเธอจะทำยังไงเจอใจยานเอาบักนี่ เฮ็ดนี่พลาดไปตกอันนี้บักอันนี้พลาดอันนี้ตกอันนี้บักอันนี้ไปด่าเขาไปติดอันนี้อันนี้ก็ด่าเขาเนี่ยใจยานเนี่ยยานอย่างรู้เห็นกรรมทั้งหลายเนี่ยเอาไพ่จะรู้ท่านบัดเนี่ย
กรรม กรรมที่เรา
เนี่ย
ที่เราเกิดแก่เจ็บตายมา
ต้องกบเลยเนี่ย อ่า
มันต้องผ่านหมดเลย
ต้องผ่านหมดเลย
ถ้าเข้าทางมรรคแล้วมันจะทุกคนจะต้องผ่านตรงนี้
ผ่านนี่หมดเลย
มากน้อยแล้วแต่กรรมบุพกรรม แล้วแต่สติและอินทรีย์ว่าเราจะสามารถ รู้และละได้ทันไหมถ้ารู้และละได้ทันก็จะน้อยแล้วก็จะวางไปเลยแล้วก็จะไปเข้าเข้าสู่เอกคตาได้เลย แต่ถ้าสติอินทรีย์เรายังไม่รอบไม่แข็งแกร่งเราก็จะไปติดตรงเนี้ยเยอะ แล้วก็พวกนี้มันก็จะไหล
คนมาครูบาจำศีลนี่ไปบ่ได้ตายปั๊บ ผู้รู้เกิดจากสติ บ่มีเจตนานี่นี่รู้การเกิดดับเกิดดับโอ้มนุษย์ตัวนี้ไหมคนตัวนี้ไหมอันนี้คือไม่ต่อไปคืออันนี้คือเป็นคนแท้ๆเนี่ย เนี่ย
คือคือไม่เกี่ยวกับอบายภูมิแล้ว
บ่เกี่ยวกับว่าไปพูดไหมขันเจ้าบ่เป็นบรรลุปัจจุบันขันบ่ขันเจ้าบ่ว่างคนเนี่ยเป็นคนเนี่ยพระเจ้าบ่คนเนี่ยเจ้าบ่รู้เจ้าของเนี่ยล่อไปปั๊บ
หลุดละ
บ่มีเหลือ
อบายเป็นที่หมาย
เอาใบพิหมายเลยประกันล้านเปอร์เซ็นต์แล้วอะ เจ้าต้องไปแน่นอน บ้านนี้ขันเจ้าอยู่ปัจจุบันได้เนี่ย นั่นแหละคน ขันจะทิ้งปัจจุบันได้ทิ้งปัจจุบันคือทิ้งรูปทิ้งทิ้งรูปภายนอกได้มีวิถีสุขภายในจังไดเจ้าขึ้นสวรรค์แน่นอน นี่คือหนทาง เมื่อจะละปิติปิปิสุขละรูปไปแล้วเขาสั้นแล้วจังไดเจ้าขับขึ้นพบแน่นอน
ในในทางอริยมรรคถ้าเกิดว่าเป็นผู้รู้เนี่ยก็คือสังขารจะว่างเลย
เนี่ย
เมื่อเข้าเมื่อเมื่อเข้าตรงนี้ก็คือสังขารจะว่างแล้วเราจะเห็นได้ชัดเลย
มันชัด นะมันชัดที่ใจเปล่าไว้ เอาเลย
แต่ถ้า
ประกันล้านเปอร์เซ็นต์อืม
แต่ถ้าสังขารไม่ว่างนั่นคือคุณติดสัญญารู้
ที่สัญญาเท่านั้นสัญญาก็ไม่ได้อบายเท่านั้น
ติดสัญญารู้คุณรู้จริงไม่ไม่บอกไม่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 กล้าไม่เถียงเลยว่าไม่รู้รู้แต่รู้แค่สัญญาไม่สามารถที่จะวางสังขารได้นั่นคือไม่ใช่ทางมรรคผล เป็นแค่สัญญามรรคผลเป็นแค่สัญญามรรค แต่ของเราเนี่ยเขาที่ถ้าเราเข้าไปสู่ความรู้รอบรอบรอบรู้ของลมตรงนี้ได้ นี่คือเราละจากเรารู้สัญญาแล้วละสัญญาแล้วเข้าสู่ทางที่เป็นทางมรรคจริงๆ ทีเนี้ยทางมรรคตรงเนี้ยมันจะค่อยๆละสังขารก็คือล้างอาสวะขันธ์ ทุกขันธ์ทั้งรูปนามธาตุตรงนี้จนสะอาดบริสุทธิ์จนเข้าถึงมรรคผลอันสูงสุดถึงนิพพานเลย นี่คือนี่คือหนทาง ที่พยายามจะบอกกล่าวกับคนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็คือแบบ ต้องลุยกันเต็มที่ <laughs> เหนื่อยหน่อย แต่ก็
หาเมื่อ เข้าสู่เอกตาเลย หาเมื่อเนี่ยเข้าสู่ชั้นหนึ่งได้ย่านหนึ่งได้
โยม
เนี่ยใครคนเอาแท้ๆนะ
ทั้งโยมและพระ ทั้งโยมและพระ
โอ้ยเนี่ยทั้งย่างพระเนี่ยไม่แต่จนจนเขาจะว่า เฮ้ยผมไม่ได้เก็บสิบปีแปดสิบปีเลยโอ้ยไม่เคยมีมีมีผู้บอกเลย
แต่แต่ต้องประคบประหงมช่วงแรกเพราะว่าวิตกวิจารเนี่ย
อ่า
คนไม่เข้าใจเนี่ยจะออกเยอะ ส่วนใหญ่อะไม่ต้องถึงปิติสุขหรอก มันก็เลยไม่สามารถเข้าไปส่งเอกตาได้
มันยากนะ โอ้ยากอีหลี
ตรงนี้